หมึกยักษ์ทาโร่มาแล้วจ้า
ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า
น้ำเต้าวิเศษมาแล้ว
ข้า นาจา เทพเพลิงแห่งสวรรค์
ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า
ข้าจะทำให้พวกเจ้าได้เห็น ความแข็งแกร่งที่แท้จริง จะเซียนหรือปีศาจข้าจะเป็นคนเลือกเอง
อาหองสะเทือนสวรรค์ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า
หมึกยักษ์ทาโร่มาแล้วจ้า
ข้าจะทำให้พวกเจ้าได้เห็น
อาหองสะเทือนสวรรค์
ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ข้าจะทำให้พวกเจ้าได้เห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริง จะเซียนหรือปีศาจข้าจะเป็นคนเลือกเอง
หมึกยักษ์ทาโร่มาแล้วจ้า
จะเซียนหรือปีศาจข้าจะเป็นคนเลือกเอง ข้าจะทำให้พวกเจ้าได้เห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริง
ยักษ์ทาโร่มาแล้วจ้า
บังอาจมาสร้างความวุ่นวายในที่ของข้าเหรอ
ข้านาจาเทพเพลิงแห่งสวรรค์
หมึกยักษ์ทาโร่มาแล้วจ้า
จะเซียนหรือปีศาจข้าจะเป็นคนเลือกเอง ข้าจะทำให้พวกเจ้าได้เห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริง ข้าจะทำให้พวกเจ้าได้เห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริง จะเซียนหรือปีศาจข้าจะเป็นคนเลือกเอง
หมึกยักษ์ทาโร่มาแล้วจ้า
ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า
จะเซียนหรือปีศาจ ข้าจะเป็นคนเลือกเอง ข้าจะทำให้พวกเจ้าได้เห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริง จะเซียนหรือปีศาจข้าจะเป็นคนเลือกเอง
ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า
ข้านาจา เทพเพลิงแห่งสวรรค์ จะเซียนหรือปีศาจข้าจะเป็นคนเลือกเอง ข้าจะทำให้พวกเจ้าได้เห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริง
ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า
จะเซียนหรือปีศาจข้าจะเป็นคนเลือกเอง
ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า
ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาแตะต้องทัพถัง ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาแตะต้องทัพถัง
น้ำเต้าวิเศษมาแล้ว หมึกยักษ์ทาโร่มาแล้วจ้า
แปลงร่างเป็นมังกรสุดเท่ ข้านาจาเทพเพลิงแห่งสวรรค์ จะเซียนหรือปีศาจข้าจะเป็นคนเลือกเอง
ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า
ข้าจะทำให้พวกเจ้าได้เห็น ความแข็งแกร่งที่แท้จริง อย่าลืมข้าสัวจิงคนนี้สิ จะเซียนหรือปีศาจข้าจะเป็นคนเลือกเอง